อ้าว อ้าว เอดาคมเอดาคม AMY komm da, AMY da. เอดา komm her. Komm mal dir komm. เอดา Komm papa nicht mal ne? AMY ist da. AMY ist da. Ja, AMY ist da. เอดา komm her. เอดา Komm mal dir, komm. Komm mal dir, komm. Komm mal dir, komm. Komm, Mami, komm. Komm, Mami, Mami, komm. อ้าวอัตตาเอเอดามาแล้ว เอดามาแล้ว พี่ AMY อยู่นี่ พี่ AMY มาแล้วนี่พี่เอดาอยู่นี่ หืมหืมหืม หืม Komm da. Da bleiben, komm Mami. Da bleiben, komm. อืมโอ้ Lieb Mami, lieb Mami, you lieb Mami, ja. Lieb Mami, brav my Felici. Brav my Felici, ja. So Papa li mai terima ka. Papa li mai terima ka ya. Oh, lieb Mami, lieb Mami, ja. Lieb Mami, ja. ตื่นแต่เช้าพามาทำภารกิจเนาะ อืสไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า หืม ปั๊บนี่หมา หืมปั๊บนี่หมาค่ะคม เอ้า ตื่นขึ้นมากับมานางบัดนี้ฮะ มามีพามาทำภารกิจ ทำไมเอด้านั่งแค่ตูดปูดอยู่อย่างนั้นนะฮะ เอด้านั่งตูดปูดอยู่ในโซะ ฮะ Aufstehen komm. อากาศยามมื้อเช้า โอ้ ดวงอาทิตย์ ทิศตะวันออกกำลังสินั่น บ้านทิศอุบ้านน้องสาว อืมมาพามาเบิ่งนั่น มะละกอสิ ใกล้สิได้ใหญ่จักหน่อยแล้วไป ดกอยู่ เกิดเองธรรมชาติเดะนี่พี่น้อง อยู่ซื่อมันเกิดก็เลยปล่อยให้มันใหญ่ ดกอยู่หมากก็ได้ เสียงนกเสียง หยังธรรมชาติยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้ามักตื่นแต่เช้าพี่น้อง AMY komm her ไหนไหนไหน AMY komm her. AMY komm her. สิไปหาขี้ได้ทั้งปูดได้บ่นั่น AMY komm her. Komm Mami komm.
เอามามีมามีจะทำความสะอาดหูให้ดอก เอาให้นั่น เอมี่เขาเมียเอมี่บอกก็ฟังเลยมาเนี่ยเอมี่ come come here just mommy go just ตัวกับเสียมาเอมี่ come ต่อได้ยินว่าเสียงพาเพิ่นตีเต้นเต้นเอดาน่ารักที่สุดเลย เอดาน่ารักที่สุด เอาขี้ตาลูกว่ามีแม่ตัวนี้ชูขี้ตานอนก็จะขี้ตามาไงมามีเอากระปุดเถอะเอากระปุดเถอะเอดาเอดาเอดา Where's mommy? เอดาโหยเอามาแล้วไม่เอาเอมี่ป้าพี่มาขับไหมตะลิหืมได้ยินเสียงเหรอข้างก่อนได้ยินเสียงหยังหืตาเอ๋โอ้ยขี้ตาเอามามีจะทำความสะอาดขี้ตาให้ตาเอ๋มิ